ค่ะ เป็นไงบ้างครับวันนี้
วันนี้อบอุ่นมากครับ แล้วก็เป็นกันเองมาก แต่ว่าห่วงพี่ๆสื่อแบบเสียงกรีดเสียงดังมากครับ วันนี้สนุกแบบนี้ ประกวดไม่ต้องพูดถึงครับ น่าจะม่วนจอยม่วนจอยแน่นอนครับ
ตอนนี้มีผู้เข้าประกวดทั้งหมด 15
ใช่ครับผม
แล้วมีโปรแกรมยังไงต่อไปครับ
คุณกีตาร์ครับมีโปรแกรม
ค่ะ
ต้องให้คุณกีตาร์
ก็มีโปรแกรมตาม agenda ที่กล่าวไปเบื้องต้นเลยค่ะ ก็จะมีในส่วนของวันที่ 7 8 9 นะคะ เราจะไป enjoy กันที่บุรีรัมย์นะคะ ในส่วนของการเปิดตัวที่โรบินสันบุรีรัมย์นะคะ แล้วก็เป็นการถ่ายทำในรอบไทยไนท์นะคะ แล้วก็ไป enjoy กับชาวบ้านของบุรีรัมย์ค่ะ แล้วเราก็จะมาเจอกันอีกที่ในช่วงของเดือนกรกฎาคมนะคะ ก็คือช่วง 5 6 7 นะคะ วันที่ 5 ก็จะเป็น swimsuit นะคะ competition แล้วก็วันที่ 6 นะคะก็จะเป็นในส่วนของการกินเลี้ยงร่วมกันกับพี่ๆสื่อนะคะ แล้วก็คนสำคัญที่สุดของ ทุกคนของผู้เข้าประกวดนะคะ มาร่วมกันร่วม enjoy ทานข้าวด้วยกันนะคะ แล้วก็ร่วมชมไทยไนท์ในรอบไทยไนท์ที่อัดเทปไว้นะคะ แล้วก็ในส่วนของ final ก็จะเป็น ในวันที่ 7 นะคะ ที่ 7 กรกฎาคมนะคะ แล้วก็จะได้รู้ว่าใครจะเป็นคนที่ 2 ต่อจากพี่กิเลสค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้ถือว่าเป็นคำเชิญเลยเนาะวันที่ 6 กรกฎาคมนะครับพี่สื่อทุกท่านนะครับ เชิญมาทานข้าวร่วมกันนะครับ ยังไงก็จะมีงานเลี้ยงเกิดขึ้นแน่นอนนะครับ ถ้าไม่มีเดี๋ยวเราซื้อข้าวกล่องส่งบ้าน
ตั้งใจว่า อยากได้ผู้ชายแบบไหนที่จะมาเป็นตัวแทนของมิสเตอร์บุรีรัมย์
อันนี้ตรงกูฝ้ายเลยกูฝ้ายว่าไงครับ อยากเลี้ยงดูใครปีนี้ <laughs> อยากดูแลใครปีนี้
อยากเลี้ยงด้วย จริงๆแล้วนะคะก็ ทางทีมนะคะก็อยากได้คนที่ ทุ่มเทเนาะไม่ว่าจะเป็นทั้งแรงกายแล้วก็แรงใจค่ะพร้อมที่จะทำงานไปด้วยกันกับทีมเนาะและที่สำคัญก็คือต้องคว้าหัวใจคนในทีมให้ได้ค่ะแล้วก็คว้าหัวใจทุกๆคนไว้ให้ได้เหมือนกันค่ะ นี่คือมิสเตอร์บุรีรัมย์ในปีนี้ที่เราอยากจะได้ค่ะ
แน่นอนครับว่าเพราะมิสเตอร์บุรีรัมย์ไม่ใช่จุดจบแต่เป็นจุดเริ่มต้นของ
การทำงาน
การทำงาน
ใช่ครับ
หลังจากกรกฎาต่อยอดเวทีไหนบ้างไหมคะสมมติถ้าเป็นตัวแทนแล้วของบุรีรัมย์ปีนี้วางแผนไว้กี่เวที
จริงๆจริงๆจริงๆเรื่องนี้คือเป็นเรื่องที่อยากบอกทุกคนเหมือนกันนะครับ ว่าเป็นเรื่องที่เราให้เกียรติเขาเป็นคนตัดสินใจครับ จริงๆจริงๆถามว่าเครือข่ายหรือว่าทุกคนก็จะเพ่งเล็งไปที่ MI Thailand ใช่ไหมครับถามว่าเราอยากส่งไหมก็อยากส่งแต่ว่าถ้าเขา รู้สึกว่าไม่พร้อมอะไรเงี้ยครับ1 ถึง 3เราได้ส่งออกแน่นอนนะครับ แต่ว่าจะเป็นใครนั้นก็ไม่มีก็คอยลุ้นกันนะครับ
ก็หมายถึงว่าจะถามว่าปีนี้
จะได้เข้า top 3ได้
อะไรครับ
บุรีรัมย์จะเป็น top 5หรือ top 3
อืม
ตอบอันนี้ตอบได้ไหมคะอนุญาตถาม
เราไม่ได้เตรียมมาเนาะเพราะฉะนั้น
ตั้งเอาไว้อะค่ะคิดว่ายังไงเออ
เบื้องต้น น่าจะเป็น top 3 ครับแต่ว่าถ้าปีนี้มันตัดสินไม่ได้จริงๆเราจะเอาเข้า
สามครับ
top 5ครับ
ดูเลยห้าคน
แล้วพี่กิเลนนะครับในฐานะที่เป็นรุ่นพี่ครับอยากบอกอะไรน้องๆที่จะเตรียมตัวเพื่อจะมงในครั้งนี้
ครับผม ครับ ก็จริงๆอยากฝากน้องๆทุกคนนะครับว่า มิสเตอร์บุรีรัมย์ไม่ได้หาแค่ในแบบหรือว่าคนที่ performance ดีที่สุดมันประกอบกันด้วยหลายอย่างหลายแต่ละคนมี character เป็นของตัวเองแล้วก็มีแนวทางเป็นของตัวเองครับผมเราสามารถเป็นตัวเองได้เลยแล้วก็พยายาม โชว์ศักยภาพที่เรามีออกมาให้คนได้เห็นครับเพราะว่า ทุกๆอย่างทุกๆจุดเล็กๆมันเป็นสิ่งประกอบที่ทำให้เกิดมิสเตอร์บุรีรัมย์ขึ้นครับ
สำหรับช่องทางการติดตามทั้งรอบต่างๆ แล้วก็ final ครับ อยากให้ฝากทุกๆคนได้ติดตามของมิสเตอร์บุรีรัมย์หน่อยครับ
จริงๆแล้วครับมันเป็นนโยบายของบริษัทแล้วก็ของมิสเตอร์บุรีรัมย์เลยก็คือเราเน้นทุกช่องทางสื่อเลยนะครับสังเกตได้จากปีที่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง TikTok นะครับ YouTube นะครับ Facebook แล้วก็ Instagram นะครับได้ทั้งหมดทั้ง4ช่องทางเลยติดตามทั้งในช่องทางมิสเตอร์บุรีรัมย์เป็นภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็SuksutEntertainment นะครับเป็นภาษาอังกฤษด้วยครับ
สุดท้ายฮะอยากให้ฝากแบบ เขาเรียกว่าให้น้องๆเตรียมตัวครับยังไงบ้างเพื่อที่จะไปสู่ final
อยากฝากน้องๆว่า วันนี้คุณมาทำให้เราเลือกเนาะ
ครับ
เรามาแลกกันอยากให้เราเลือกแต่ท้ายที่สุดแล้วพอเราเลือกคุณมาแล้วนะครับ ท้ายที่สุดแล้วคุณเป็นคนเดินเกมให้เราเราจะอยู่เบื้องหลังคุณเพราะฉะนั้นคุณจะเป็นคนนำหน้าเราและไม่ใช่เรานำหน้าเพราะฉะนั้นอยากฝากว่าวันนี้รักษาหัวใจของพวกเราให้ดีด้วยนะครับแล้วก็เราอยากอยู่กับทุกคนไปนานๆไม่ใช่แค่พวกพี่รักพวกคุณแต่ต้องเป็นพี่ๆสื่อแล้วก็ทุกคนรักคุณนั่นหมายความว่าคุณจะทำงานกับทุกคนได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับแล้วก็